รับแจ้งเหตุจาก ผ่านฟ้าเขต204ในซอยจอมทอง19เขต
รับน้องทราบเปลี่ยน
ดาวคะนองจากพระราม
ทุกวัน เราพร้อมดูแลคุณ กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของประเทศไทย ศูนย์กลางความเจริญในทุกๆด้าน การเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของประชากร บวกกับการขยายตัวอย่างรวดเร็วของเมือง ทำให้กรุงเทพต้องรองรับกิจกรรมอันหลากหลายบนพื้นที่อันจำกัด ส่งผลให้ความเสี่ยงของการเกิดสาธารณภัยเพิ่มสูงขึ้น และอาจนำไปสู่การสูญเสีย ทั้งต่อชีวิตและทรัพย์สินอย่างไม่อาจประเมินค่าได้ หากไม่ได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพ ด้วยเหตุนี้เอง สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร หรือสปภ.จึงได้รับการก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2540 เพื่อให้สามารถเข้าดำเนินการป้องกัน และแก้ไขปัญหาวิกฤตสาธารณภัยต่างๆ รวมทั้งการฟื้นฟูให้กับประชาชนได้อย่างสะดวกรวดเร็ว และครอบคลุมทั่วถึงทุกพื้นที่ในเขตกรุงเทพมหานคร ตลอดเวลาที่ผ่านมา สปภ.ได้ดูแลชีวิตและทรัพย์สินของชาวกรุงเทพด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเท ภายใต้วิสัยทัศน์สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เป็นองค์กรชั้นนำด้านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและของรัฐในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยมีภารกิจหลักที่กำหนดไว้ในแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กรุงเทพมหานคร พุทธศักราช 2553 ถึง 2557 ซึ่งสอดคล้องกับแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ พุทธศักราช 2553 ถึง 2557 ครอบคลุมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ทั้งก่อนเกิดเหตุ ขณะเกิดเหตุ และหลังเกิดเหตุ นั่นคือ การเตรียมความพร้อม การป้องกัน การระงับเหตุ และการเยียวยา ทุกภารกิจล้วนเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เป็นไปอย่างทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพ การเกิดสาธารณภัยทุกครั้งย่อมต้องมีการสูญเสียเกิดขึ้นตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การเตรียมพร้อม ระวัง และป้องกันไม่ให้เกิดเหตุเหล่านั้นขึ้น จึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด สปภ.จึงมีการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่อง ให้เกิดความพร้อมและเชี่ยวชาญในการปฏิบัติงาน สามารถตอบสนองทุกภารกิจได้ทันที รวมถึงการจัดเตรียมยานพาหนะ เครื่องมือ อุปกรณ์ที่ทันสมัย ครบครัน เพื่อให้การปฏิบัติงานเกิดประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากนี้ยังประสานความร่วมมือกับชุมชนและองค์กรเอกชนต่างๆ เพื่อเป็นแนวร่วมเฝ้าระวังและลดความเสี่ยงในการเกิดสาธารณภัย มีการตรวจสอบอาคาร ย่านชุมชน และสถานที่เสี่ยงภัยอยู่เสมอ ตลอดจนรณรงค์ให้ความรู้ด้านการป้องกันและช่วยเหลือตนเองเบื้องต้นเมื่อเกิดสาธารณภัยแก่ประชาชน และจัดอบรมฝึกซ้อมอพยพหนีไฟให้กับชุมชนเป้าหมายที่มีความเสี่ยงในเขตกรุงเทพมาอย่างต่อเนื่องศูนย์รับแจ้งเหตุพระราม 199 ของสปภ.พร้อมรับแจ้งเหตุและให้ความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีตลอด 24 ชั่วโมง และสปภ.ยังมีสถานีดับเพลิงพร้อมเจ้าหน้าที่เฝ้าประจำการอีก 35 แห่งทั่วกรุงเทพที่สามารถปฏิบัติงานให้ความช่วยเหลือได้ทันที ทุกที่ทุกเวลาและแม้ว่าเหตุการณ์ต่างๆจะคลี่คลายไปแล้ว แต่ภารกิจของสปภ.ยังไม่สิ้นสุด เพราะการฟื้นฟูและเยียวยาผู้ประสบภัยถือเป็นอีกภารกิจสำคัญ สปภ.พร้อมให้ความดูแลช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง ด้วยการมอบถุงยังชีพ เครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อให้ผู้ประสบภัยสามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้ในที่สุด ทั้งหมดนี้คือภารกิจหลักของสปภ.ที่ต้องการสร้างความปลอดภัยให้กับชีวิตและทรัพย์สินของชาวกรุงเทพทุกคน ซึ่งเบื้องหลังการปฏิบัติงานเหล่านี้เกิดขึ้นจากการบูรณาการอย่างมีประสิทธิภาพของหน่วยงานภายใน ประกอบด้วย สำนักงานเลขานุการ ดูแลงานสารบัญและธุรการทั่วไปให้เป็นไปอย่างคล่องตัวและมีประสิทธิภาพ กองวิชาการและแผนงาน ทำหน้าที่ศึกษา วิเคราะห์ วางแผนพัฒนา ระบบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การตรวจสอบอาคาร สถานที่ที่เสี่ยงภัย การจัดทำเอกสารสิ่งพิมพ์ และสื่อต่างๆทางวิชาการ รวมถึงการจัดทำแผนแม่บท การจัดฝึกอบรม กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ประสานงานสื่อสารกับส่วนราชการ งานเอกชน กำหนดมาตรการ การกำกับดูแลการปฏิบัติงานของอาสาสมัครฝ่ายพลเรือน และอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัย การจัดตั้งศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาสาธารณภัยด้านต่างๆ เช่น ภัยแล้ง ภัยหนาว การช่วยเหลือประชาชนจากภัยน้ำท่วม และหน่วยงานด้านปฏิบัติงานประกอบด้วย กองปฏิบัติการดับเพลิง1ดูแลรับผิดชอบ 7 สถานีดับเพลิง กองปฏิบัติการดับเพลิง 2 ดูแลรับผิดชอบ 8 สถานีดับเพลิง กองปฏิบัติการดับเพลิง 3 ดูแลรับผิดชอบ 9 สถานีดับเพลิง กองปฏิบัติการดับเพลิง 4 ดูแลรับผิดชอบ 11 สถานีดับเพลิง ด้วยความพร้อมทั้งในด้านการบริหารจัดการ อุปกรณ์ และเครื่องมือที่ครบครันทันสมัย บุคลากรที่เปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพ ผนวกกับการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก ทั้งภาครัฐ เอกชน และชุมชนต่างๆ ทำให้สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เชื่อมั่นในศักยภาพที่จะป้องกัน รวมทั้งดูแล และช่วยเหลือให้ทุกคนสามารถใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพได้อย่างปลอดภัย และพร้อมสร้างสรรค์เมืองหลวงแห่งนี้ ให้เป็นมหานครแห่งความปลอดภัย ต่อไปในอนาคต